สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ SME ออนไลน์รู้ก่อนรวยกว่ากับกลุ่มของเรานะครับ Trip นะครับ The Real Idol Project เพราะคุณคือต้นแบบของคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิต วันนี้นะครับโลกเปลี่ยนไปครับ ถ้าเราไม่รู้จักคำว่า online marketing นะครับ เราก็จะช้าลงนะครับ เพราะว่าอะไรครับ วันนี้โลกเปลี่ยนไปแล้วนะครับ คุณก็ต้องเปลี่ยนแปลงนะครับ เมื่อคุณไม่เปลี่ยนแปลงนะครับ โลกก็สามารถเปลี่ยนคุณเราลองคิดดูนะครับ เมื่อก่อนเนี่ยตัวเราเองนะครับ เข้าห้องน้ำเนี่ยประมาณแค่ห้านาทีเอง แต่เดี๋ยวนี้นะครับ มีห้องน้ำบวกมือถือที่เป็นสมาร์ทโฟนเนี่ยก็ประมาณ สิบห้า นาที มือถือบวกสมาร์ทโฟนบวก Wi-Fi ก็อาจจะนั่งเล่นเกมครึ่งชั่วโมงหรือว่านั่งแชทกับเพื่อนๆนะครับ หรือเล่น Facebook นะครับ แต่ถ้าสมมุตินะครับ ห้องน้ำไหนนะครับ มีปลั๊กไฟนะครับ ก็จะเราก็สามารถอยู่เป็นชั่วโมงได้เลยจริงไหมครับ นี่นะครับ ปี สองห้าหกหนึ่ง นะครับ ผู้ใช้สมาร์ทโฟนเนี่ยพุ่งถึง สี่จุดห้า พันล้านคน ดังนั้นเนี่ยหมายถึงว่าจำนวนคนเนี่ยหนึ่งคนก็มีโทรศัพท์หลายเครื่อง เพราะฉะนั้นเนี่ยการใช้มือถือที่เป็นสมาร์ทโฟนเนี่ยเยอะแยะมากมายเกิดขึ้นเลย มันก็เลยทำให้นะครับการตลาดออนไลน์เนี่ยเติบโตเร็วกว่า ขึ้นสูงกว่า ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ทุกๆปี วันนี้เนี่ยถ้าการตลาดออนไลน์ดีแบบนี้เราลองมาดูกันไหมครับว่าสิ่งที่คุณต้องการเนี่ยคืออะไร ผมเชื่อว่าคุณนะครับหลายๆคนเนี่ยต้องการเงินคุณภาพ เงินคุณภาพนะครับต้องประกอบไปด้วยนะครับเงินที่เร็วเงินที่มากและต้องเสถียรจริงไหมครับเราลองมาดูตัวอย่างนะครับ ถ้าคุณบอกว่าอยากได้เงินมาก ผมให้ได้นะครับ แต่ว่าอีกร้อยปีค่อยให้ อย่างเช่นร้อยล้านเนี่ยอีกร้อยปีค่อยให้ ก็ไม่ตอบโจทย์ชีวิตจริงไหมครับ ต่อมาเงินเร็วนะครับ เงินเร็วนะครับ เราให้นะครับ แต่ไม่ได้ให้มากนะครับ ให้ยี่สิบบาท แล้วก็ไม่ได้ให้เสถียรด้วยนะครับ ก็คือให้บ้างไม่ให้บ้าง หลายคนก็คงไม่เอาจริงไหมครับ ต่อมานะครับ เงินเสถียร เสถียรคือให้ตลอดเลยนะครับ ตั้งแต่วินาทีนี้จนวันสุดท้ายของชีวิต แต่ให้นะครับ ไม่ได้มาก ให้น้อยมาก ให้แค่ยี่สิบตังค์ไหวไหมครับ ก็คงไม่ไหว วันนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเงินงานหรือว่าธุรกิจที่เราทำเนี่ยไม่สามารถตอบโจทย์ชีวิตได้ ผมอยากให้เราลองมาดูปัจจัยนี้ครับ วันนี้นะครับ ผู้ผลิตนะครับ ผลิตสินค้าออกมาที่ดีนะครับ และเรานะครับ สามารถทำการตลาดนะครับ ผ่านโลกโซเชียลเน็ตเวิร์กหรือออนไลน์ได้นะครับ ง่ายๆครับ คล้ายๆเราคือพ่อค้าคนกลาง ถ้าเปรียบเทียบก็เหมือนกับเรานะครับ เป็น ดี แท็ก เอ เอส หรือ True Move นะครับ ที่นะครับกระจายเครือข่ายนะครับของโทรศัพท์ หรือว่าวันนี้นะครับเราเป็นคนกลางกระจายเครือข่ายของสินค้านะครับ เรานะครับสามารถประสบความสำเร็จและร่ำรวยได้โดยที่เราไม่จำเป็นต้องเป็นผู้ผลิตนะครับ และเราก็สามารถสร้างฐานลูกค้านะครับบนโลกออนไลน์ได้ วันนี้นะครับสินค้าที่เราต้องทำนะครับ อย่างเช่น สินค้าอาหารเสริมนะครับ หรือว่าเป็นความสวยความงามนะครับ เพราะว่ามูลค่าการตลาดของสินค้ากลุ่มพวกนี้เนี่ยสูงเลยทีเดียวทำไมต้องเป็นธุรกิจ network ครับ บอกได้เลยนะครับว่าถ้าคุณมีคำถามเหล่านี้กับตัวคุณเองนะครับ ผมอยากให้เราลองเปิดใจครับ ลองมองตัวเราดูนะครับ ว่าจะดีไหมครับ ถ้าคุณมีรายได้มากกว่าหนึ่งช่องทาง จะดีไหมครับ เท่านี้ใช้เงินลงทุนหลักร้อย แต่สามารถสร้างรายได้หลักแสนหลักล้านได้โดยไม่มีความเสี่ยง จะดีไหมครับ ถ้าธุรกิจไม่ต้องมีหน้าร้าน ไม่ต้องจ่ายค่าน้ำค่าไฟ ค่าพนักงานและมีกำไรทุกเดือน จะดีไหมครับ ถ้าคุณสร้างธุรกิจกับเรานะครับ อย่างต่อเนื่องนะครับ สามถึงห้า ปีนะครับ หลังจากนั้นสามารถหยุดทำงานได้ แต่รายได้ไม่หยุด จะดีไหมครับ ถ้าวันนี้นะครับธุรกิจที่เรานะครับทำกำไรมากขึ้นทุกเดือนทุกเดือนทุกเดือน และสามารถเที่ยวฟรีทุกเลือทุกเดือนได้แบบ passive income จะดีไหมครับ ถ้าธุรกิจของเราสามารถส่งต่อเป็นมรดกให้ลูกหลานได้ ถ้าสมมติว่าสิ่งที่ผมพูดมานะครับมากกว่า สาม ข้อ คุณนะครับ จะรออะไรครับ ผมว่าเราอยากให้เรามาลองดูชีวิตนี้ดูนะครับ ลองดูนะครับว่าตอนเด็กๆนะครับ เราเรียนเลขนะครับ คุณครูสอนว่าหนึ่งบวกหนึ่งได้เท่าไหร่ เราก็คงรู้ใช่ไหมครับ แต่อะไรบวกอะไรได้เท่ากับบ้าน อะไรบวกอะไรได้รถยนต์ อะไรบวกอะไรได้ชีวิตที่ดีขึ้น อะไรบวกอะไรได้ freedom หรือชีวิตที่อิสระ ก็คงไม่มี วันนี้นะครับ ผมอยากให้เรามองอ่าจิ้งจกกับแมงมุมนะครับ จิ้งจกเนี่ยนะครับ การทำงานของจิ้งจกก็คือการทำงานแบบ active นะครับ ซึ่งหมายความว่าหยุดทำแต่รายได้ก็หยุด วันหนึ่งเราเจ็บป่วย เราก็หยุด รายได้เราก็หยุดเหมือนกัน แต่การทำแบบ passive คือแบบแมงมุมครับ เราชักใยนะครับ เราสร้างใยเครือข่ายเนี่ยขึ้นมา เมื่อวันหนึ่งนะครับ แมลงนะครับ มาอยู่ในเครือข่ายนะครับ หรือตาข่ายของแมงมุมก็สามารถมีอาหารกิน เขาเรียกว่า passive แบบนี้เป็นต้นนะครับ แน่นอนครับวันนี้จะดีไหมครับ ถ้าเรานะครับคิดแบบคน ห้าเปอร์เซ็นต์ หมายความว่าเรานะครับทำงานเรียนเนี่ย ยี่สิบ ปี ทำงานประมาณ ห้า ปี ก็คือทำธุรกิจกับเรานะครับ อีก สี่สิบ ปีเราใช้ชีวิต ซึ่งจริงๆแล้วสมการนี้มันสามารถเป็นจริงได้นะครับ แต่วันนี้มันอยู่ที่เครื่องมือว่าเราจะทำยังไง วันนี้ลองดูนะครับ ว่าโลกเปลี่ยนไปแล้ว ทุกๆอย่างกำลังแพงขึ้น แต่ถ้าเรานะครับมีรายได้เท่าเดิม เท่ากับชีวิตเราเสี่ยงลง วันนี้นะครับ เรานะครับกำลังจะมาพูดถึงธุรกิจทั่วไป อย่างเช่นอพาร์ตเมนต์ ร้านกาแฟ ร้านซักรีด ร้านขายยา จริงๆธุรกิจพวกนี้ก็ดีนะครับ แต่ว่าต้องลงทุนเยอะนะครับ หลายๆร้าน ต้องอาจจะมีเรื่องค่าน้ำค่าไฟค่าเงิน ภัยธรรมชาติ ค่าลูกน้องของหายนะครับ สต็อกนะครับ เทรนด์ตกเทรนด์ สินค้าก็ยังค้างสต็อกอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ และที่สำคัญคือไม่มีอิสระ แต่วันนี้อยากให้มาทำความรู้จักกับ Network Marketing เพราะอะไรครับ หลายๆคนนะครับเข้าใจ Network Marketing ว่าเป็นต้องแบบทำธุรกิจแบบขายตรงไม่ชอบขายของ แต่ลองคิดดูนะครับ ถ้าวันนี้คุณขายและคุณรวยคุณจะขายไหมครับ ผมว่าคุณก็ขาย แต่วันนี้การขายของแบบเรานะครับ ก็คือใช้รูปแบบ online marketing แล้วก็สร้าง Network Marketing นะครับ เป็นธุรกิจใหม่แบบ Modern Trade นะครับ ที่สามารถนะครับทำให้คุณนะครับสร้าง Network ของคุณเองได้นะครับ โดยแค่เคลื่อนสินค้าจากตัวคุณไปสู่ผู้บริโภค โดยใช้ระบบ online marketing วันนี้นะครับ ในระบบของเรานะครับ ในกลุ่มของเรากลุ่มทริปนะครับ เราจะมีระบบสอนคุณทำการตลาดของสินค้าที่มีคุณภาพนะครับ วันนี้นะครับ แน่นอนว่าถ้ามีสินค้าที่สามารถซื้อกินซื้อใช้และซื้อซ้ำได้ ผมว่าจะทำให้คุณเนี่ยสามารถเกิดรายได้ที่เสถียรมากๆ วันนี้ระบบของเราจะเปรียบเทียบคล้ายๆธุรกิจของ ซี พี ออล นะครับ ก็คือ เซเว่น อีเลฟเว่น วันนี้ เซเว่น เซเว่น อีเลฟเว่น ทุกสาขานะครับ มีโลโก้เหมือนกัน มีระบบจัดการที่คล้ายคลึงกัน เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับ การที่คุณจะประสบความสำเร็จในธุรกิจ Network Marketing เนี่ย คุณอาจจะต้องเข้ามาเรียนรู้ระบบออนไลน์กับเรานะครับ และระบบ on ground กับกลุ่มของเรานะครับ วันนี้แน่นอนว่าถ้าคุณนะครับ ซื้อสินค้าประเภทนี้ ซื้ออาหารเสริมทุกๆเดือนทุกๆวัน แต่วันนี้คุณจะดีไหมถ้าคุณเอาตังค์ที่คุณจะซื้อเนี่ยมาร่วมเป็น partner กับเรา ได้ใช้สินค้าดีๆ และสามารถมีธุรกิจ นะครับรองรับให้คุณได้ วันนี้นะครับบริษัทที่เราเลือก partner มาให้ก็คือบริษัท Amfine Rich นะครับก่อตั้งโดยดรวรวุฒินะครับเจริญศรีพรพงศ์นะครับบุคคลท่านนี้นะครับมีประสบการณ์ในธุรกิจ network นะครับมากกว่า ยี่สิบ ปี แล้ววันนี้นะครับท่านเองนะครับก็เป็นนายกสโมสรโรตารี่ด้วยนะครับแล้วก็เป็นอาจารย์สอนหนังสือให้กับ คณะลูกศิษย์ในกระทรวงสาธารณสุข วันนี้นะครับแน่นอนว่าท่านนะครับ บอกว่าวันนี้นะครับเราต้องกล้าแตกต่างครับเพราะอะไรครับเราทำธุรกิจแบบเพื่อนกันนะครับเราทำธุรกิจนะครับ โดยรูปแบบเน้นความเป็นเพื่อนนะครับและจริงๆแล้วเนี่ยวันนี้ต้องบอกว่าหลายๆท่านเองนะครับสิ่งที่กำลังกังวลว่าเอ๊ะธุรกิจนี้จะดีไหมจะมั่นคงไหมผมกล้าบอกครับถ้าเรานะครับร่วมธุรกิจกับคนที่มีประสบการณ์ครับและผู้ก่อตั้งเนี่ยมีประสบการณ์มากกว่า ยี่สิบ ปี ผมว่าไม่ต้องกลัวอะไรแล้วครับ เราเน้นในเรื่องการบริหารนะครับ เน้นเรื่องสินค้าเน้นเรื่องแผนการตอบโจทย์ให้กับชีวิตของเราไม่ยากและก็ไม่ง่ายกันจนเกินไปนะครับวิสัยทัศน์นะครับเราตั้งสโลแกนของเราว่า we give we receive หมายความว่าเราให้ความรู้ความเข้าใจในเรื่องการสร้างธุรกิจกับคุณเต็มที่นะครับและคุณสามารถเอาความรู้ความเข้าใจของเราไปสร้างธุรกิจได้ นี่คือหน้าตาของผลิตภัณฑ์ของเรานะครับอย่างเช่นตัวซ้ายสุดนะครับ ดี วา เอส ซี เป็นตัวที่ กูต้านะครับแต่ว่าเป็นสารตั้งต้นกูต้าก็คือจะมีสารตัวหนึ่งนะครับที่สามารถทำให้คุณนะครับขาวได้นะครับและทำให้คุณนะครับ สดใสขึ้นและมี ตัวปรับให้เรามี anti aging คือ anti oxidant นะครับทำให้เราเนี่ยย้อนวัยได้เช่นกัน Renuva เป็นตัวปรับสมดุลของผู้หญิงนะครับตัวที่สองกล่องสีชมพูเงาๆนะครับตัวที่สามครับ Denim Berry Smoothie นะครับก็คือตัวนี้เนี่ยเป็นตัว detox นะครับและเป็นตัว detox ที่ละลายน้ำหมายความว่าคุณกินเข้าไปนะครับจะไม่มีสารตกค้างและจะไม่เป็นวุ้นนะครับมีไฟเบอร์สูงนะครับ ช่วยในการขับถ่ายนะครับแต่เป็นไฟเบอร์แบบละเอียดนะครับ เป็นไฟเบอร์คุณภาพดีและกล่องที่สี่นะครับ Denim Plus สำหรับใครนะครับที่ต้องการควบคุมน้ำหนักหรือลดน้ำหนักอย่างเช่นตัวที่สี่เนี่ยคนที่ตัวอ้วนเลยเนี่ยนะครับอ้วนมากๆเนี่ยเหมาะมากครับตัวนี้เพราะว่าเรา นะครับมีคนที่ใช้ผลิตภัณฑ์แล้วเห็นผลชัดเจนนะครับสามารถลดลงมาได้ เยอะแยะมากมายเลยนะครับเพราะเรามีตะบองเพชรอินเดียครับเป็นตะบองเพชรที่ค่อนข้างหายากแต่เรานะครับเอาวัตถุดิบนะครับนำเข้าหลายๆตัวเนี่ยเราเอาวัตถุดิบนำเข้าจากต่างประเทศนะครับเข้ามาใช้ เพื่อ ผลิตนะครับสินค้าดีๆในบ้านเรานะครับแล้วก็ตัวสุดท้ายก็เป็นคุมน้ำหนักเหมือนกันนะครับเป็นตัวคุมน้ำหนักแบบเบาบางนะครับทีนี้นะครับเรามาดูที่มาของรายได้นะครับ ง่ายๆครับ Amfine Rich เนี่ยผลิตสินค้าต้นทุนอยู่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่เขานะครับตัดค่าโฆษณาออกไป สามสิบ ค่าค้าส่ง สิบ ค่าค้าค่าค้าปลีก ยี่สิบ เนี่ยเอาทั้งหมดเนี่ยมาจ่ายให้กับกลุ่ม MTRIP ของเรานะครับเพื่อเป็นรายได้ที่เกี่ยวกับการสร้างการตลาดนะครับแล้วเราก็กระจายสินค้านะครับไปสู่ผู้บริโภค ถ้าเราทำการตลาดด้วยแบบนี้ดีไหมครับ วันนี้นะครับการเริ่มต้นธุรกิจนะครับ มี สาม แบบครับ แบบ ห้าร้อย คะแนน เริ่มต้นที่ สองพันห้าร้อย บาท แบบ พัน คะแนน เริ่มต้นที่ ห้าพัน บาท แบบ สองพัน คะแนน เริ่มต้นที่ หนึ่งหมื่น บาท คำถามคือ ถ้าวันนี้ทำธุรกิจนะครับ และสามารถสร้างรายได้หลักแสนหลักล้านได้ โดยเงินลงทุนเพียงแค่หลักพันนะครับ แล้วก็ไม่เกินหมื่นต้นๆ ผมว่าไม่แพงเลย วันนี้นะครับ มี สาม ทางครับที่เราจะสร้างธุรกิจนะครับ แบบแรกครับ โบนัสเพื่อนกัน ก็คือการแนะนำเพื่อนใหม่จากโลกออนไลน์นะครับ สามารถรับสูงสุดถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ โบนัส Family เมื่อเราชวนเพื่อนเข้ามาแล้ว ช่วยให้เพื่อนเขาสามารถไปแนะนำเพื่อนต่อได้นะครับ จากโลกออนไลน์เหมือนกัน maximum รายได้ข้อนี้จ่ายสูงสุดอยู่ที่ สอง ล้านบาท และที่สำคัญข้อสุดท้ายครับ เป็นโบนัสที่เสถียรและเป็นโบนัสที่ long term business มี passive แน่นอนก็คือ ถ้าคุณสามารถช่วยให้เพื่อนของคุณนะครับ ที่แนะนำเข้ามาเขาประสบความสำเร็จนะครับ คุณจะมีรายรับข้อนี้ถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ง่ายๆนะครับ วันนี้นะครับ Friend Bonus คนแรกที่คุณไปแนะนำมาก็คือคนที่คุณแนะนำตรงนะครับ คุณจะได้รับรายได้ของเขาเนี่ย สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของคะแนนของเขา เจนที่สองก็คือเขาไปแนะนำต่อนะครับ คุณจะได้ สิบเปอร์เซ็นต์ เจนที่ เจนที่สองนะครับ ไปแนะนำเจนที่สามนะครับ ก็จะได้ สิบเปอร์เซ็นต์ เจนที่สามไปแนะนำเจนที่สี่ เราจะได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ เจนที่สี่ไปแนะนำเจนที่ห้าจะได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ นี่คือตัวอย่างนะครับ แบบซ้ายสุดนะครับ เราไปแนะนำ A A ไปแนะนำ B B ไปแนะนำ C C แนะนำ D D แนะนำ E ทุกๆคนแนะนำต่อคนละหนึ่งนะครับ จะสังเกตว่าเจนหนึ่งเนี่ย สามสิบเปอร์เซ็นต์ เราจะได้อยู่ประมาณ หกร้อย บาท ถ้าทุกคนนะครับซื้อเป็นแบบ สองพัน คะแนน และต่อมาครับ ชาร์ตที่สอง ทุกๆคนชวนเพิ่มจาก หนึ่ง คนเป็น สอง คนนะครับ จะมีรายได้เพิ่มขึ้นมานะครับ ก็คือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของเพื่อน สอง คนนะครับ ที่เราแนะนำตรง ถ้าเราชวนเพื่อน สี่ คนล่ะนะครับ เราก็ได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของเพื่อน สี่ คน แต่เรานะครับ แน่นอนว่าอันนี้คือ Infinity Bonus ก็คือทุกๆครั้งที่เพื่อนเรามีการสั่งซื้อสินค้าเราก็จะได้นะครับ สังเกตนะฮะ เราแนะนำคน สี่ คนแล้วเราช่วยคน สี่ คนไปแนะนำเพื่อนต่อคนละ สี่ แล้วก็ สิบหก แนะนำคนละ สี่ หกสิบสี่ แนะนำคนละ สี่ สองร้อยห้าสิบหก แนะนำคนละ สี่ เราจะมีรายได้จากข้อนี้นะครับ ต่อเดือนนะครับ แสนสี่เลย ถือว่าสูงมากๆ ทีนี้เราช่วยเพื่อนเราสร้างทีมนะครับ ทุกๆคนก็ไปแนะนำเพื่อนช่วยเพื่อนต่อนะครับ สูงสุดนะครับ จ่าย สอง ล้านต่อเดือน พูดง่ายๆครับ ทุกๆ สิบห้า วันจะจ่าย หนึ่ง ล้านต่อรอบ ผังองค์กรจะเป็นแบบนี้นะครับ Family Bonus ก็คือการสร้างทีมนั่นเอง เราจะได้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้จากคะแนนของการสร้างทีมนะครับ ต่อมาครับ โบนัสฮีโร่ก็คือโบนัสช่วยคนเรานะครับ จะได้โบนัสข้อนี้จากคนที่เราแนะนำตรง สามสิบเปอร์เซ็นต์ หมายความว่าถ้าเพื่อนเรานะครับมีรายได้ หนึ่งแสน บาทจากทีมคอมมิชชั่น เราจะมีรายได้ สามหมื่น บาท หมายความว่าเราต้องช่วยให้เขาประสบความสำเร็จ มีองค์กรเกิดขึ้นนะครับ มีการนะครับ train ให้เขาเป็นนักธุรกิจแบบมืออาชีพนะครับ นี่คือกฎของการทำซ้ำนะครับ ง่ายๆครับ เราสปอนเซอร์ต่อไปเรื่อยๆนะครับ ต่อไปเรื่อยๆ จนเพื่อนของเพื่อนนะครับ สามารถสร้างธุรกิจได้ แล้วก็สร้างเครือข่ายแบบยั่งยืนและมั่นคงได้นะครับ วันนี้นะครับ ลองคิดดูนะครับ ถ้าเราให้เลือกระหว่างนะครับ เงิน หนึ่งล้านบาทนะครับ กับเงิน หนึ่ง สตางค์นะครับ แล้วรับเพิ่ม เพิ่ม หนึ่ง เท่าทุกๆวันจนครบ หนึ่ง เดือน ผมว่าเรานะครับ ใช้หลักการทวีคูณแบบสร้าง Network Marketing กันดีกว่านะครับ คุณจะมีรายได้แบบไร้ขีดจำกัด วันนี้ครับระบบของเราเหมือน เราต้องมีระบบครับ ถ้าเราไม่ใช้ระบบในการสร้างธุรกิจเราจะไม่เข้าใจและเราจะทำแบบผิดทิศทางนะครับ เพราะว่าระบบนะครับจะทำสามารถทำให้คนมีประสบการณ์เนี่ยสำเร็จในธุรกิจนี้ได้ครับ อย่างเช่นถ้าคุณดูภาพนี้นะครับ ด้านขวามือคือภาพของ ร้านขายของชำนะครับ วันนี้ถ้าคุณจะเดินเข้าไปร้านขายของชำคุณจะรู้ไหมครับว่ายาสีฟันอยู่ไหน คงหาไม่เจอ แต่ถ้าคุณเดินเข้าร้านเซเว่นคุณจะรู้ว่าระบบการจัดการของเซเว่นเนี่ยสุดยอดมากๆเลย พูดง่ายๆครับ ระบบประกอบไปด้วยคนสื่อรอบประชุมและความมีระเบียบ วันนี้นะครับกลุ่มของเรานะครับจะใช้ระบบ MTRIP System นะครับง่ายๆครับแค่เพียงคุณทดลองใช้สินค้าหาความประทับใจนะครับภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แล้วก็นัดโค้ชที่เป็นที่ปรึกษาของคุณเพื่อเรียนรู้การตลาดออนไลน์นะครับแล้วก็เข้าฟังก์ชันใกล้ที่สุดนะครับแล้วก็ค้นหานะครับ Marketing Partner ก็คือคนที่ต้องการประสบความสำเร็จในธุรกิจนะครับซ้ายหนึ่งคนขวาหนึ่งคนขั้นต่ำนะครับตอนแรก ต่อมาครับ M Success การที่คุณจะมีแนวคิดทัศนคติที่ดีในการสร้างธุรกิจ คุณจะต้องดูนี้ครับสี่คลิปครับง่ายๆครับคลิปอะไรก็ได้ที่คิดบวกนะครับแล้วก็อ่านหนังสือนะครับแล้วก็นัดเจอกันนะครับ meeting กันบ้างนะครับยึดมั่นในวัฒนธรรมของกลุ่มของเรานะครับในการทำธุรกิจเราเป็นคนกลุ่มคนคิดบวกและเรียนรู้นะครับเพราะฉะนั้นนะครับเราจะสามารถทำให้คุณประสบความสำเร็จได้นะครับแล้วก็รักสินค้านะครับใช้สินค้าอย่างต่อเนื่องเพื่อนะครับให้สุขภาพเราแข็งแรงนะครับคำว่าห้า book ต่อวันก็คือ การที่คุณนะครับมีเพื่อนคนใหม่นะครับเข้ามาจากโลกออนไลน์นะครับทุกๆวันนะครับห้า ห้าวันทุกๆวันนะครับแต่ละวันเนี่ยห้า ห้าคนนะครับยังไงนะครับ การทำงานของเราเนี่ยรายชื่อไม่มีวันหมดแน่นอนวันนี้นะครับ ง่ายๆครับถ้าคุณตัดสินใจนะครับคุณเข้าอบรม ไอ โอ บี เสร็จเลือกซื้อสินค้านะครับแล้วก็ทำการสตาร์ทอัพกับโค้ชนะครับแล้วก็ทำการค้นหารายชื่อหรือผู้มุ่งหวังคนที่สนใจธุรกิจ เราจะทำยังไงครับเราจะมีเว็บไซต์ให้คุณนะครับง่ายๆครับหลังจากที่คุณสมัครใช้สินค้าเราจะมีแบนเนอร์หรือเว็บไซต์ให้คุณไปโปรโมทกระจายนะครับเพื่อเป็นการตลาดให้คนสนใจคนสนใจเนี่ยกรอกข้อมูลเข้ามานะครับเสร็จแล้วนะครับผู้สนใจกรอกข้อมูลเข้ามาคุณพาเข้าอบรม ไอ โอ บี รับคอมมิชชั่นครับแล้วก็เช็คสามารถตรวจสอบคอมมิชชั่นทุกอย่างผ่านระบบออนไลน์ได้ วันนี้หลายๆคนบอกว่ามันก็คือพีระมิดใช่ไหมมาก่อนได้เปรียบ ผมบอกว่าคนทั่วไปจะเข้าใจแบบนี้แต่จะบอกว่าจริงๆแบบนี้ครับมันคือรูปแบบขององค์กรธุรกิจ หมายความว่า ถ้าเราเปรียบเทียบนะครับถ้าเป็นธุรกิจทั่วไปนะครับดูจากภาพด้านล่างนะครับ owner คือประธานนะครับรองลงมาคือรองประธานรองลงมาอีกคือผู้จัดการและรองลงมาอีกก็คือลูกจ้างคำถามคือลูกจ้างสามารถมีรายได้แซงผู้จัดการได้ไหมครับผมว่าไม่ได้แล้วผู้จัดการสามารถมีรายได้แซงประธานได้ไหมครับก็คงเป็นไปไม่ได้ แต่วันนี้นะครับในธุรกิจ network ก็คือคุณสามารถแซงกันได้ตั้งแต่วินาทีแรกครับแต่รูปแบบผังองค์กรธุรกิจก็คือผังองค์กรธุรกิจแต่รายได้สามารถแซงกันได้นะครับผม ทีนี้นะครับคุณพูดไม่ค่อยเก่งนะครับแต่คุณสามารถฝึกได้จริงไหมครับเท่านี้ลองลองคิดดูนะครับ รายได้มาจากความสามารถก็จริงนะครับแต่วันนี้ถ้าเกิดความสามารถคุณมีมากพอไปกับเรานะครับคุณเรียนรู้ในเรื่องการตลาดออนไลน์กับเรานะครับและฝึกนะครับในเรื่องทักษะการตอบคำถามนะครับหรือข้อสงสัยของของ คนใหม่ที่ทักคุณเข้ามานะครับคุณจะมีรายได้ อย่างเท่าตัวอย่างเช่นยกตัวอย่างนะครับ ตอนนี้นะครับโปรแกรมเมอร์เนี่ย ถ้าพูดภาษาไทยได้อย่างเดียวนะครับ คุณจะมีรายได้แค่ หมื่นห้าพัน แต่ถ้าโปรแกรมเมอร์พูดพูดได้ภาษาไทยและญี่ปุ่นเนี่ยมีรายได้เพิ่มอีก หมื่นห้าพัน บาท หมื่นห้าพัน บาทนะครับ วันนี้นะครับลองคิดดูถ้าคุณทำงาน สี่สิบ ปีเนี่ยส่วนต่าง หมื่นห้าพัน ต่อเดือนเนี่ย เจ็ดล้านสองก็ถือว่าเยอะเลยนะครับ ง่ายๆครับ การพูดเป็นทักษะของ ซี อี โอ ครับ ถ้าเราฝึกกันทุกอย่างจะดีขึ้นเลยนะครับ ทีนี้ไม่รู้จะชวนใครดี ผมบอกได้เลยครับว่าระบบออนไลน์ช่วยคุณได้ สรุปนะครับ ความสวยงามของธุรกิจนะครับ ใน network ก็คือ หนึ่ง คุณได้สุขภาพที่ดี เพราะคุณได้ใช้สินค้าดีๆ คุณมีการเงินที่มั่งคั่งและขีดจำกัด เพราะว่ารายได้ไม่มีเพดานนะครับ มีเวลาให้กับครอบครัวเรื่อง Family ก็คือคุณทำเมื่อไหร่ก็ได้นะครับ หยุดเมื่อไหร่ก็ได้ ถ้าคุณต้องการ มีอิสรภาพครับ เพราะเราไม่ใช่งานประจำนะครับ แต่เราสามารถท่องเที่ยวไปกับเราได้นะครับ ได้รับเกียรติการยอมรับวันนี้นะครับ ในธุรกิจนะครับ เราจะมี นะครับ การมอบประดับเข็มเกียรติยศให้กับคุณ หมายความว่าวันนี้ถ้าคุณสามารถประสบความสำเร็จในชีวิตได้ คุณก็จะได้รับการให้เกียรติกันนะครับ เที่ยวต่างประเทศฟรี อันนี้เป็นโปรโมชั่นของบริษัทเราแน่นอนนะครับ เพื่อและสังคมที่ดี สังคมที่เราอยู่นะครับ เป็นสังคมของการช่วยเหลือกันนะครับ ทำเสร็จแล้ว passive income แน่นอนครับ ถ้าคุณใช้ระบบเป็น ถ้าคุณสร้างธุรกิจอย่างต่อเนื่อง คุณจะมีรายได้ที่เข้ามาอย่างต่อเนื่อง โดยไร้ความเสี่ยง ที่สำคัญสามารถส่งต่อความสำเร็จให้ผู้อื่นได้ คือช่วยเหลือเพื่อนๆ สังคมคนไทยด้วยกัน และเราประสบความสำเร็จไปด้วยกันครับ วันนี้ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณครับ